ค่ะหวัดดีค่ะพ่อ
อาบน้ำอาบท่าแล้ว
พ่อหวัดดีค่ะ
เอออาบน้ำอาบท่าแล้ว
โอ้ยวังหันหนูบ่อยู่หนูลงไปข้างล่างจ้ะ
ที่
ค่ะ วันนี้แล่นมาได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์พ่อมันก็รับบ่ทันเนาะ
เออ
ค่ะ
เอาปาล์มไปส่งลานมันเออลานปาล์มมาแล้วก็มาอาบน้ำอาบท่า
ค่ะ
แล้วก็โทรหานี่นะ
<laughs> หนูว่าอยู่หนูลงไปทางข้างล่างย่านพ่อโทรมาอยู่ว่าซั่น
พร้อมที่จะรายงานแล้วบอก
ค่ะมื้อนี้ก็เอาเหล้าเถอะพ่อ
เออ
สิเอาลงให้ เอฟ ซี เร็วๆแหน่จักหน่อยซั่นดอก
เออเห็นไปห้องเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ มื้ออื่นนี่วันที่ยี่สิบสี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
ยี่สิบสี่ กุมภาสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อกำลังโอ้ยกำลังปังเลยตอนนี้
เออเบิ่งอยู่เบิ่งเบิ่ง มี มีซ่องอาจารย์ ซ่องอาจารย์
ค่ะ
เป็น ผู้ละตัว
ค่ะ
ที่ที่เข้ามาอยู่กับ ลุง ลุงชัย
ค่ะ ก็มีของอ่าอาจารย์สำราญแม่นบ่ค่ะ
เอออาจารย์สำราญกับไอ้เอียงก็ไอ้ นำโชคนะบุญนำโชค
โอ้ ของโน้นนี่ตัวเขานะ
บุญนำโชคนะ
บุญนำโชคบ่ค่ะ
เออเห็นเบิ่งแล้วเห็นหมาเห็นเข้ามาห้า ลุงตัวหนึ่ง เบิ่งมันหนึ่งไหม
โอ้ค่ะ ลาวพัฒนา
แล้ว เออลาวพัฒนา
ของลุงชัย
ลุงชัย มี ศูนย์ ศูนย์มันจะหมายอีกบ่วะ
โอ้ย อันนี้ก็บ่ฮู้นำแล้วค่ะ ก็แล้วแต่สูตรของคุณลุงแล้ว
ศูนย์มันจะมาดับอีกบ่วะ
ลุงว่าจั่งใด
เด่น เด่นสุดมันมีเจ็ดกับศูนย์นี่
เป็นเลขวิ่งบ่ค่ะ
เออที่เห็นไว้ให้เห็นแล้วนี่ว่าเป็นก็ มีศูนย์กับห้าดิ ที่มีศูนย์
อันอันงวดที่แล้วบ่บ่ลุง
เออเออ
งวดที่แล้วของลุงนี่มีอหย่างน้อ
ติดศูนย์นำกว่า
มีสองกับศูนย์ตัวงวดที่แล้วนะ
เออสองกับศูนย์วันนี้ก็เจ็ดกับศูนย์
อ๋องวดนี้เป็นเจ็ดเอ้าเลขอันชุดสี่ตัวมีบ่ค่ะงวดนี้
มี
ค่ะเอาชุด
มองเก่าฮะเนาะสี่ตัวฮะนะ
โอ้เอาชุดสี่ตัวก่อนจ้ะ
มองถึงมองสองกับศูนย์ให้เรา
สี่ตัว มีหยังแน่ค่ะ
ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ห้า
ห้าแล้วก็
แล้วก็ เออเจ็ดสองตัวนี้ผมเป็นตะปอมที่
โอ้มีเจ็ดสองตัวเท่ากับตัวเดียวเท่านั้นแล้วกัน
ศูนย์เจ็ดห้า
ค่ะ
อืม
โอเค
เรา ระวังรักหน่วยที่เห็ดไฟให้นั้น มันที่มีสี่กับห้าเนี่ย
ศูนย์เจ็ดห้างวดนี้บ่มีชุดสามตัวบ่เอาแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอาแต่สองตัววังหันคือจังแตกดีแท้
เออ เจ็ดมีสองตัว ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า
โอ้เจ็ดนี่มีสองตัว
อืมยันปก
ค่ะ
ยันเป๋า
ค่ะ
มีก็คณะ
บาทนี้กะ
มี
ชุดจับคู่บาทนี้
จับขัว
ค่ะเน้นเน้นล่างนี่เนาะของคุณลุงเนาะ
เออ
เน้นล่าง
มี เออมีเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์
เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์
อืม มี ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนี่นะ
ศูนย์ห้ากับเอ้าศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเขามีอยู่แล้วเนาะ
เออ
เอาศูนย์หาน้ำอยู่บ่ค่ะคือออกไปแล้ว
ออกแล้วมันก็เอาศูนย์สี่นะ
อ๋อสั่นศูนย์สี่ซะ ว่า
เอ๊ะมันเมนหมดแล้วเหรอเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้เก้าก็เดินมาเนาะ
ค่ะ
เก้าก็เดินมา เอาเอาแต่ที่เอาละเติมเก้าไว้สักตัวเลยเดี๋ยวเก้ามัน กันไปก็ไปล่างหรือเก้า
เก้าน่ะ
เนี่ย
เอาเอาอันใดเก้าค่ะลุง
โอ้ยพอเอามา เอาเอาแปดห้าแปดศูนย์เลย พอจบ
เอาแปดห้าแปดศูนย์
เออ
ศูนย์สี่นี่บ่เอาเนาะค่ะ
บ่
ศูนย์สี่ไม่เอาเนาะตัดออก
เออ
ค่ะ
เอาแปดห้าแปดศูนย์
เอาแปดห้าแปดศูนย์
สูตรที่สี่ตัวหันมันมาเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ วันนี้ที่ สูตรหลุงเอาเฮ็ดไปขึ้นบนหันมันมาแปดห้ากับแปดศูนย์เนี่ยนะคิดกันดู
อ๋อ แปดห้าแปดศูนย์นี่เป็นบน
ครับ
อ๋อเอาสั่น
แต่แต่ว่า ยานมันมาเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์อยู่เก่าเนาะ
ย่านมาเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์
เออ
มากกะยาขอมากกะถือคือเก่าค่ะ
ก็ เออ มันเรียกโบราณตัวนี้
ค่ะขอให้มาเถอะเลขทั้งหมดก็มีอยู่หาตัวค่ะ
เออ
เพราะว่าข้างล่างสี่หางข้างบนสอง
เออ
ค่ะ ถ้าเบิ่งงวดนี้สิเป็นจังใด
ทีนี้ อืม มัน บ่พลาดละตัวนึง
บ่พลาดแน่นอนตัวหนึ่งเนาะค่ะ
เออบ่พลาดแน่นอน ขันวิ่งขันจะ
ค่ะ
วิ่งก็คือวิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
เออขันวิ่งนะ
ค่ะ วิ่งเจ็ดสิเขียนไว้อยู่ดอกค่ะ คุณลุง
อืม
วิ่งเจ็ดแต่ว่าบนหรือล่างคะ
โอ้ มันมาได้ข้างบนข้างล่างอ่ะ
อ๋อวิ่งวิ่งบนล่างเลย
เออ เพื่อเราเนี่ยก็สองกับศูนย์เรื่องนี้ก็เจ็ดกับศูนย์
ค่ะ
เออเที่ยวก่อนทั้งกา
วิ่งบนล่าง
เออเที่ยวก่อนทั้งกาหนะอยู่บ้องนี้นะ
ค่ะ
อืม
คุณลุงมีสูตรมาเฮ็ดอยู่บ่คะนี่หรือเฮ็ดจังใด
โอ้มีสูตรเห็ดดู
โอ
คน้ด้วยตัวเองโดยบ่ได้ไปเรียนนำผู้บ่ได้ไปเรียนนำผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปไผมา
มีสูตรเฮ็ดคือกัน <laughs> คุณลุงคำนวณเอาเองบ่สูตรนะ
เออ บ่ได้ไปเบิ่งผู้ตัวอย่างของคนนั้นบ่ได้ไปเบิ่งตัวอย่างของผู้นี้มา
ป๊าด ค่ะบ่ได้เลียนแบบผู้ใด
บ่ได้เรียนแบบไผเอาตัวเดียวล้วนๆเลย
ค่ะ
ตัวเอง อัน
ปกติคุณลุงมักเลขลาวอยู่บ่ค่ะ มักลาวอยู่บ่
ก็มักอยู่แต่มันบ่มีผู้ขายให้บ่มีผู้ซื้อ้
โอ
เออ
มักอยู่ก็เลยได้เฮ็ดสูตรขึ้นมาเอาเองเนาะ
อืม เออ
ห่วยพอเฮ็ดอยู่เดะล่ะค่ะ คุณลุง
เฮ็ดอยู่แล้ว
เฮ็ดแล้วมันก็เข้าจั่งซี้เนาะ
เออเฮ็ดแล้วก็โทรไปให้เขาซื้อให้ เดี๋ยว ตัวเราเข้าว่าโอ้ยมันบ่ซื้อหรอกอัน ก็บ่ซื้อแต่แต่ว่าตัวเดียวนั้นก็มาอยู่
<laughs> โอ้ย ใครสิไปรู้เนาะว่าถูกบ่ถูก
เออ
สิไปว่ามันบ่ถูกดอกได้จั่งใด
มันบ่มีเงินซื้อซื้อหัวมาเถอะเขาว่า
<laughs>
มันบ่มีคนจักเชื่อลุงเว้านะกันลุง
โอ้ย บ่เชื่อกัน
คนทั้งหลาย ลุงเว้าเนี่ยขึ้นมาบ่มีคนเชื่อหรอก
บ่มีไผอยากเชื่อว่าติ
ถามดีๆนี่ตีนยันลุงลุงน้ำคนนะว่าขึ้นผูสู้หลงไว้ว่า
<laughs>
เรา ไปไปเฮ็ดมาแล้วก็ขึ้นมาห้าลุงเนี่ยคือเก่านะแม่นความลุงคือเก่า
นั่น เออ มันแม่นความลุงคือเก่าติ อันนี้
เออว่าจังได๋ไปกันเลย
อ้าว คือล่มแถวบ้านนี่
อืม
อันนี้ลุง คุณลุงว่างวดนี้ต้องมีถืกตัวหนึ่งแม่นบ่ค่ะ ในนี่ในชุดนี้
ตัวนึง
ต้องมีถืก
บ่บนตารางละบ่บนตารางละ
ค่ะ ไม่บนก็ล่างถูก
เออ
แน่นอนหนึ่งคู่
มัน มันเคลื่อนไปล่างมันก็เคลื่อนมาบนเคลื่อนไปล่างเคลื่อนมาบนอยู่เสีย
โอ้ สลับกันไปกันละกันมา
เออ
ค่ะ
บางทีมันมันเดินขึ้นบนสร้างวัด
ค่ะสะ
ขึ้นบนแล้วก็ลงมาล่างสร้างวัด
อ๋อ ฉะนั้น
อืม
เพื่อที่บ่ให้พลาดเนาะค่ะ
เออ
ให้ไปไปบนน้ำแน่กันไว้น้ำแน่เนาะค่ะ
เออ มันง่ายมองคือนกคุ้มนะ
ค่ะ มีทั้ง
ดีแล้วละเอาเอาไปนั้นๆให้คนรู้หลายๆ
ค่ะ เอาบัดนี้
จะได้ จะได้ให้เสียงน้อยเป็นผู้ ดำเนินรายการไปนะ
<laughs> ค่ะ อยากให้ตอนนี้ก็คนกำลังตามอยู่ค่ะ กำลังตามอยู่เพราะว่าสามงวดเขาทุกงวดค่ะ
เออ เออเอาฝั่งเบิ้งสีงวดก็ห้างวดหกงวดก็ฝั่งไป
ค่ะ ฟังเบิง
ถือถือกระสั่งมันแต่ว่าตัวนึงนั้นมาละ
ค่ะ แต่ว่าก็มีผิดมีถูกบ้างล่ะเนาะ
เออมันก็มีรุดละแต่ให้เป๊กเป๊กบ่ได้ละแต่สิบล้อก็ยังล้มได้ไหม
แม่นค่ะ
อืม
เอาวันนี้หนูสิขอทวนตัวเลขของคุณลุงก่อนเด้อบาดนี้
อ่าทวน
ค่ะลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบสี่กุมภาสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาลุงชัย วิ่งบนล่างเจ็ดตัวเดียวค่ะ ชุดสี่ตัวมีศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าค่ะ บาทนี้ชุด ชุดเน้นล่างเด้อค่ะ ชุดเน้นล่างมีเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ ค่ะอย่าลืมไปกลับน้ำในเด้อค่ะไว้จักหน่อยแน่เนาะ ชุดบนมีแปดห้ากับแปดศูนย์ค่ะ
เออ
ถูกต้องบ่ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะเอาบาทนี้ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาเองเด้อบาทนี้ ควรสิไปบนหรือล่าง
ครับ เออครับถูกต้อง
ค่ะ บอกแล้ว อันนี้มันกับของบ่แน่นอนเนาะอาจจะไปบนไปล่างก็ได้ หรือจะเป็นตัวกลับก็ได้ เนาะ
ครับมัน
ก็ให้เอ ให้เอฟ
ลุง
ซี
ลุงที่นั่งอยู่ซื่อๆมันเป็นไปบ่ได้นะมัน มันคงเครียดที่ขึ้นมามันคิดหลายพ้นมันคิดเรื่องยักหังยักมีนะเลยมาคำนวณเลขเปลี่ยนไปอย่างนี้นะ คือเป็นเกมกีฬาห้าหัง
ค่ะ
นี่ไปนะ
เอาเฮ็ดค่ายเครียดเนาะ
ในขายเครียดไป
ค่ะเฮ็ดค่ายเครียด
คันแมนก็แมน
ค่ะ
อันบ่แมนก็ให้ เอฟ ซี ยกโทษให้เด้
<laughs> ผิดถือกะอยาว่าคุณลุงเด้อผิดถือกะอยาว่ากันเนาะ
อืม
ค่ะ เพราะว่า
เนี่ยก็เลยก็เลยก็ยักได้ยักดีทุกคนแต่ว่าลุงจะซื้อแล้วก็บ่ถึกหรอก
ค่ะ ค่ะ ว่า
สิ่งที่ผ่านๆมานะ
คุณลุงให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
เออให้เป็นแค่แนวทาง
ค่ะโปรดพิจารณ
เรื่อง
ญาณในการรับชม
ครับ
ค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับร่ำร่ำรวยๆทุกคน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ